ตอนนี้ผมก็ มาอยู่ใน บริเวณวัดแหลมสักแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ขึ้นไปเยี่ยมชม พระมหาเจดีย์ด้านบนนะครับ ไปดูสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ แล้วก็ไปดูวิวทิวทัศน์ด้านบนนะครับ นี่ครับดูด้านหลังผมนะ คนมากันเยอะมากครับเนี่ย เดี๋ยวเราเดิน ขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ นี่ครับที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้ ยิ่งใหญ่ อลังการ และก็มีความสวยงามมากครับ วัดแหลมสักนะครับ นี่เป็น บารมีของ ท่าน หลวงปู่เนตรนะครับ วัดแหลมสัก อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับผม นี่ครับที่ผมเดินขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเรา จะ ไปเดินดูวิวรอบๆบริเวณวัดกันครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่ครับ มีอาการหอบนิดนึงฮะ <laughs> แล้วครับแป๊บ ดูครับวิวสวยๆ ของวัดแหลมสักนะครับ สวยมากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิวอีกฝั่งนะครับ สวยงามมากครับ ยิ่งใหญ่ตระการตา ยอดสูงลิบเลยครับ โอเค อ่าเดี๋ยวจะ มีจุดสำหรับขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดู เป็น สถานที่ที่ เราต้อง ให้ความเคารพนะครับ ส่งเสียงดังไม่ได้พูดจาหยาบคายไม่ได้นะฮะ ต้องสำรวมกิริยานะครับผม อุ้ยเพื่อนๆดู นี่ดูวิว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ วิวสวยมากครับ น่าเสียดายนะฮะแสงไม่ค่อยดีครับวันนี้ ขมุกขมัวสักหน่อย ถ้าแสงดีๆน่าจะสวยกว่านี้เยอะครับ นี่ โอ้โห วัดก็สวยวิวก็สวยครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ปั๊บ เห็นอะไรไหมเอ่ย ด้านโน้น ไม่ใช่บ้านคนนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็น กระชังสำหรับเลี้ยงปลาของชาวบ้านนะครับ โอ้ยสวยจริงๆ นอนครับ อ่ามีเรือวิ่งเข้าคลองอยู่ โอ้ วัดก็สวยวิวก็สวยสุดยอดเลยครับ อ่า นี่ครับ การที่ สร้างวัดได้ยิ่งใหญ่ อลังการขนาดนี้ บารมีของท่านผู้เป็นเจ้าวาด ย่อม ยิ่งใหญ่มากครับ ท่านสามารถทำให้ผู้คนที่มีความศรัทธา มาร่วมกันสร้างความยิ่งใหญ่กับท่านได้นะครับนี่ครับ นี่ก็เป็น บารมี ขององค์ หลวงปู่เนตรนะครับ ท่านสร้างได้ขนาดนี้เลยไม่ใช่ ย่อยๆนะครับ บารมีท่านสูงส่ง นี่ครับ นี่ก็คือ ความงดงาม ทางธรรมชาติ และ <coughs> ความงดงามทาง สถาปัตยกรรม ของวัดแห่งนี้นะครับ ผมได้กราบพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ก็จะ อนุโมทนาทำบุญใส่ตู้นะครับ โอเคสาธุ ใส่ตู้เป็นที่เรียบร้อยทีนี้ผมก็จะให้เพื่อนๆดู บรรยากาศภายในของพระอุโบสถนะ นี่ครับ สวยงามมากครับ เดินดูรอบๆภายในอุโบสถกัน ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้เดิน สำรวจ เยี่ยมชมบริเวณ <coughs> รอบๆของพระอุโบสถ แห่งวัดแหลมสัก อ่าวลึกจังหวัดกระบี่แห่งนี้นะครับ นี่แหละครับคือบารมีของท่าน หลวงปู่เนตรนะครับ ท่านเป็นผู้สร้างขึ้นมา อุโบสถมีความยิ่งใหญ่อลังการ และสวยงามมากครับ ส่วน สถานที่ตั้งก็ ถือว่าเป็นจุดที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ เพราะว่าเราจะสามารถมองเห็น วิวทะเลแล้วก็เกาะแก่ง ด้านนี้ก็จะเป็นวิว ภูเขา มองดูแล้วมัน รู้สึกสดชื่นครับสดชื่นสวยงาม ก็เป็นอีก หนึ่งวัดครับที่มีความ สวยงามนะฮะ ไม่แพ้วัดใดเลย นี่ก็ด้วยบารมีของท่านอาจารย์เนตรล้วนๆนะครับองค์ หลวงปู่เนตรนะฮะ ผมก็ได้เคย เป็นเป็นเป็นนับว่าเป็นบุญของผมนะครับ <laughs> ที่ได้เคย เข้าไปกราบท่านครั้งหนึ่ง เมื่อตอนท่านไปที่ ไปร่วมงานพิธีของ ท่านอาจารย์แดงที่วัดไม้ขาวจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ รู้สึกซาบซึ้งครับในครั้งนั้นที่ได้ไปกราบท่าน ก็โอเคครับผมสำหรับทริปนี้เราก็ ขอปิดทริปกันเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับจังหวัดภูเก็ตกันต่อนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามี สถานที่ท่องเที่ยวหรือ อะไรดีๆผมก็จะพาเพื่อนๆ ไป ท่องเที่ยวไป บุกไปสำรวจกันนะฮะไม่ว่าที่แห่งนั้นมันจะ เดินทางยากลำบากเพียงใด ถ้าเราสามารถไปถึงได้เราก็จะเข้าไป เก็บภาพบรรยากาศ ให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ โอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมวิดีโอของผม จนจบ <laughs> ก็ฝากช่วย เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับทริปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย